สวัสดี ท่านผู้ชมผู้ติดตามทาง ไม่จะว่าทางเพจ Facebook และ YouTube ทุก พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ใช้ รถไถเดินตามทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้กับผมช่างแบงค์รีวิวอีกเช่นเคยมาพบกับท่าน ในวันนี้คือ จะมาเป็น EP ที่2แล้วนะครับในช่อง โดยวันนี้ ช่างแบงค์รีวิวจะมาสาธิตวิดีโอการ ขั้นตอนรีวิวขั้นตอนการถอดล้าง หม้อกรองอากาศ คือตัวที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับเป็น ของหม้อกรองอากาศแบบชโลมน้ำมันนะฮะเป็นแบบเปียกนะฮะไม่ใช่แบบแห้งถ้าเป็นแบบแห้งจะเป็นใช้กรองแบบ ถ้าจำไม่ผิด ช่างน่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกของรถไถ หรือว่าของอะไรต่างๆที่เขาใช้หม้อกรองแห้งบางรุ่นนะครับบางรุ่นเน้นว่าบางรุ่นเท่านั้น และเครื่องสูบน้ำบางเครื่อง บางเครื่องอาจจะใช้หม้อกรองแบบแห้งแต่ของ RT 140 หรือรุ่นตระกูลKUBOTA RT ส่วนใหญ่จะใช้แบบเปียกนะฮะ จะมี RT แบบบางรุ่นเท่านั้นที่จะใช้แบบแห้ง เอาละครับมาต่อกันนะครับ คือไอ้วิธีการ ขอเรื่องคร่าวๆอย่างนี้ก่อนว่าการ ขอเกริ่นไว้อย่างนี้ก่อนว่าการทำไมเราถึง ต้องล้าง หม้อกรองอากาศ ไส้กรองอากาศ ทุกท่านคิดว่ายังไงครับหนึ่งเพื่อ การดักจับฝุ่นเพื่อไม่ให้เข้าไปในเครื่องยนต์ หรือว่าป้องกันให้ไม่ฝุ่นละอองผสมกับอากาศจนทำให้เครื่อง ทำงานหนักเกินหรือว่าอย่างไร คำตอบก็คือถูกต้องครับทั้งสองอย่างที่พูดมาถูกต้องเลย และจะมีอีกหลายอย่างที่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมี ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ เอาละครับต่อมา คือผมจะเล่าคร่าวว่า สาเหตุของที่ต้องล้างกรองเนี่ยก็หม้อกรองอากาศก็มีอะไรบ้างครับหนึ่งดักจับฝุ่นละอองสอง ทำหน้าที่เอาอากาศผสมกับน้ำมันอย่างที่ได้กราบเรียนไปเมื่อสักครู่และก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ป้องกันการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ กรองอากาศตัวนี้ ที่จะคอยดักจับฝุ่นละออง เพื่อไม่ให้เข้าในเครื่องยนต์เพื่อให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายหรือว่าเกิด อาการสึกหรอในเครื่องยนต์นะฮะ ส่วนประกอบมันก็จะมี ตัวฝาครอบหม้อกรองอากาศตัว สลักยึดหางปลา แล้วก็จะมีตัวแหวนครอบ ตรงหัวด้านบนนะฮะแหวนรองตรงด้านบนก่อนจะถึง การขั้นตอนสุดท้ายคือขันน็อตหางปลานะฮะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆจะมีตรงที่ ด้านใต้นี้เขาเรียกว่าฐานรองรับนะฮะผมสำหรับภาษาช่างก็เรียกว่าฐานรองรับ ฐานรองรับส่วนที่เป็นหม้อไส้กรองข้างในนั้นนะฮะในไส้กรองอากาศข้างในนั้น และจะมีในส่วนอื่นๆอีกก็คือคลิปล็อก ตัว หม้อกรองอากาศตัวฝาครอบกรองอากาศ และก็จะมีส่วนท่อ ซึ่งต่อกับเข้าไปในเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ส่วนด้านล่างนี้ก็จะมีด้านล่างสุดนี้ก็จะมี สายพวก ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะฮะสายหล่อสายน้ำมันสายฉีดน้ำมันในเครื่องยนต์ ที่จะต่อไปผ่านเข้าไปใน ส่วน ตรงแถวที่ถ่ายน้ำหล่อเย็นด้านล่างนี้นะฮะแถวด้านล่างนี้ แล้วไล่ลงมาก็จะเป็นวาล์วนะฮะวาล์วควบคุม การสตาร์ทวาล์วสตาร์ทนะฮะเรียกภาษาช่างว่าวาล์วสตาร์ท วาล์วหมุนคันเร่งหมุนมือหมุนนะฮะ แล้วก็จะไล่มาก็จะมีในส่วนอื่นๆอีกก็คือด้านข้างนั้นก็คือ ด้านข้างๆกันที่ไม่ได้ไกลกันมากก็จะมี ส่วนที่เรียกว่า ห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่องกระทุ้งลิ้นแล้วก็จะมีส่วนของตัวท่อไอเสียที่อยู่ตรงข้ามกันซึ่ง รายละเอียดของท่อไอเสียเนี่ยหรือว่าการถอดประกอบอะไรต่างๆจะมารวบรวมไว้ในอีกหนึ่ง EP นะฮะ ส่วนในวิธีการขั้นตอนการถอดประกอบ นั่นก็คือว่าหนึ่งเราต้องเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เราให้พร้อมหนึ่ง พวกคีมล็อกอันนี้สำคัญมากนะฮะคีมล็อกแล้วก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่สำคัญในการถอดประกอบเช่น อาจจะมี ที่เพิ่มเข้ามาอาจจะมี ตัว ช่วยขัน ช่วยด้ามตัวด้ามขันเอวตัวทีเบอร์ประมาณเบอร์ถ้าจะประมาณถ้าจะดูแล้วคร่าวๆจะประมาณเบอร์8ถึงเบอร์10นะฮะในการถอดประกอบแต่ละครั้งที่ ช่างแนะนำให้ใช้กัน และ2เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือหรือว่าอะไรให้พร้อมเช่น ถาดรองควรจะมีขั้นต่ำไม่เกิน2 ซันขึ้นไปหรือไม่น้อยกว่านั้น ถ้าน้อยกว่านั้นควรจะหา วัสดุที่ เป็นคล้ายๆภาชนะรองรับที่ไม่ก้นรั่ว เพื่อทำการล้างใช้น้ำมันและอีกอย่างนึงที่ขาดไม่ได้คือการใช้น้ำมันในการล้าง ถ้าหากใช้ดีก็คือมีเครื่องนะฮะเครื่องเป่าลมค่อยๆเป่าเบาๆจากด้านใน จากข้างในลงด้านล่างนะฮะล้างตัวข้างในมันมา แต่ ข้อควรระวังมันคือไม่ควรจะใช้ไดร์เป่าลมอะไรทั้งสิ้นไปเป่าจากด้านในจากด้านนอกเข้าข้างในซึ่งจะทำให้กรองนั้นชำรุดเสียหายได้นะฮะ และ ประการสำคัญอีกประการหนึ่งคือในการล้างหม้อกรองทุกครั้งต้องตรวจสอบระดับน้ำมันที่เติมลงไปว่าพอดีขีดกันหรือไม่ ซึ่งในเครื่อง ที่ ช่างมีนั่นก็คือ เครื่อง RT 140 นั้นเขาจะให้ใส่ จะมีขีดกำหนดบอกนะฮะในนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาการชโลมขั้นตอนการชโลมเนี่ย คือต้องชโลมน้ำมันให้ทั่ว กรองอากาศเพื่อประสิทธิภาพ ในการกรองอากาศที่สมบูรณ์ในการดักจับฝุ่นที่สมบูรณ์ และเน้นว่า ขอเน้นว่ามีตุ่มระวัดน้ำมันรับวัดระดับน้ำมันเครื่องที่เติมลงไปว่าได้มาตรฐานหรือว่าตรงขีด ตรงค่ากันหรือไม่หากใส่เกินหรือใส่เกินไปก็จะทำให้ เครื่อง งานกรองอากาศนั้นอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพหรือถ้าหากน้อยเกินไปอาจจะทำให้ ฝุ่นละอองไปเกาะอยู่กับเครื่องยนต์หรือทำให้ ไส้กรองอากาศนั้น เสื่อมสภาพลงมากขึ้นแล้วเกิดการชำรุดเสียหายและ อีกสำคัญประการสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือหากไส้กรองชำรุด ถ้าหากยังพอใช้ได้ กรุณา ใช้ไปก่อนสักระยะแล้วหาเวลา ที่ว่างไว้จากการใช้งาน ไปเข้าศูนย์คูโบต้าครับหรือโทรหมายเลข ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะหมายเลข12อะไรนี่แหละครับ1242ถ้าผิดพลาดประการใดก็ กรุณาเม้นไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวแอดจะไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลย เพื่อเข้าศูนย์คูโบต้าใกล้บ้านหรือเข้าศูนย์คูโบต้าใกล้บ้านท่านหรือศูนย์จำหน่ายรถไถเดินตามคูโบต้าหรือศูนย์ รับซ่อมเครื่องยนต์คูโบต้าให้ช่างเขาตรวจนะฮะว่ากองนั้นใช้กองว่าให้ช่างตรวจว่า ให้ ดูให้ช่างดูว่าสมควรเปลี่ยนกองหรือไม่ในกรณีที่กองนั้นเกิดความเสียหายหรือชำรุดหรือ เกิดรอยแตกร้าวหรือเกิด เหล็กข้างในเห็นเหล็กข้างในไส้เหล็กข้างในทะลุออกมา หากช่างดูและพิจารณาดูแล้วเห็นว่าต้องเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนนะครับอย่าดันทุรังใช้ต่อเพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องยนต์เกิดความเสียหายได้ ควรเปลี่ยนตั้งแต่เดี๋ยวนั้นเลยนะครับผมตัดไฟแต่ต้นลมดีกว่าจะต้อง มานั่งเศร้าระทมกับ ปัญหาเครื่องยนต์ และเครื่องยนต์พังนะฮะ และประการสำคัญอีกต่อมาก็คือว่าการ ถอดตอนประกอบนั้น เราจะต้องประกอบให้ถูกส่วนถูกต้องการคว่ำการหงายด้านไหนต้องเอาคว่ำลงด้านไหนต้องเอาตั้งขึ้นนี่ต้องสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะมันส่งผลต่อการทำงานเหมือนกันหาก กับสลับข้างกันลงไปอาจจะทำให้ เกิดผลกระทบที่ตามมาได้ซึ่ง คงทุกคนคงไม่อยากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแน่นอนและประการต่อมาอีกประการหนึ่งก็คือการใส่ประกอบต้องประกอบทีละชิ้นส่วนค่อยๆไปหากถ้า ถอดชิ้นส่วนอะไรทั้งหมดออกมาก็ต้องรู้ว่าชิ้นส่วนไหนควรอยู่กับชิ้นส่วนไหน แนะนำว่าควรจัดระเบียบน็อตตัวต่างๆหรือถ้ามีพื้นที่ว่างพอมากที่สุดก็ต้องถอด แล้วจำน็อตว่าเบอร์อะไรต่อเบอร์อะไรแล้วใส่ไว้ในรวมกันไว้มันจะไม่หลงครับ ตอนแอดเป็น ยังตอนนี้แอดกำลังศึกษาอยู่แอดก็ ศึกษามาจากอาจารย์ว่าต้องจัดเรียง อุปกรณ์ชิ้นส่วนทุกอย่างในการถอดประกอบ ในเครื่องยนต์ต่างๆให้ ดี เป็นระเบียบสวยงามถูกต้อง และการจัดการคนที่ดี และ ปัจจัยอีกหลายๆอย่างของ คุณภาพของงานเพื่อผลคุณภาพของงานที่ลูกค้าจะได้ไว้วางใจร้านของเรา เผื่อวันหน้าเราจบไปเป็นช่าง มาทำเครื่องยนต์คูโบต้าหรือเครื่องยนต์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับด้านเครื่องยนต์ เขาจะได้จ้างเราและเชื่อถือไว้ใจเราและวันนั้นเราจะประสบความสำเร็จได้นะครับ และ ประการต่อมาก็คือว่าประการสุดท้ายก็คือว่า หลังจากที่ใส่ประกอบเข้าไปเสร็จแล้ว ควรจะปล่อยให้เครื่องได้ทำกิริยากันก่อนหรืออาจจะสตาร์ทเครื่อง ไม่ถึงกับทันทีแต่ว่าให้ ลองสตาร์ทแล้วก็ลองเปิดรอบเดินเบาดูและทดสอบดูว่าการทำงานของกรองอากาศเป็นไปด้วยความสมบูรณ์หรือไม่เป็นไปด้วยประสิทธิภาพที่สมบูรณ์หรือไม่ 100% หรือไม่ และแนะนำว่าก่อนถอด กรองอากาศควรรอให้เครื่องเย็นประมาณ 15-10 นาทีเพื่อป้องกัน ความร้อนที่จะสะสมแล้วทำให้ตัวกรองอากาศนั้นเสียหายคลิปนะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็หวังว่า พี่น้องทุกคนที่ติดตามช่องผมมา ช่างแบงค์รีวิวมาก็จะได้รับ ความ บันเทิงความรู้เล็กๆน้อยๆที่ช่างแบงค์เอามาฝากกันก็ขอขอบคุณและฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจกด Subscribe กด กระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องช่างแบงค์รีวิว ขอบคุณและ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ